ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม คนล่าฝันนะครับ พาเพื่อนมาดูรถไถใหญ่กันบ้างนะครับผมมาทางช่างหัวไฟเทคทีมนะครับ เอา L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับลากพันหก มากับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับลากผานสี่ โอ้ โอ้เบานะครับถือว่าช่างบอกว่าเบามากนะครับใส่ผานสี่ ที่ไถก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ถ้าดินทรายนี่ขี้ไม่ต่าง ไม่ต่างกันมากนะครับ กินพื้นที่ใหญ่เท่าเดิมนะครับแต่ว่า ยังไงล่ะผานผานเล็กนะครับ ผานแค่สี่ใบ เบารถจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับกินมาเสมอล้อเหมือนเดิมนะครับ เสมอล้อเลยล้อหน่อยๆ พันหกนะ อืม เสียงลั่นดีนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูผานสี่กันบ้างนะครับนี่แหละ ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ดที่พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เป็นไถหว่านข้าวนะครับอุ้ย ดูนะเพื่อนไปเบาๆนะผมขี้ไถก็ จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับดินมันเป็นดินทรายเนาะมันก็แตกนะครับมันไม่ได้ว่าเป็นดินเหนียวหรอกมันเป็นก้อนนะครับเบารถด้วยแล้วก็ ไถลึกด้วยนะครับ อ๋อดูเพื่อน L สี่สิบ นะครับเอ่อ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ลากพันสี่โอ้เดินตามไม่ทันนะครับช่างไถเร็วเกิน มากับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สองพันสามร้อย ชั่วโมง ต่อลั่นๆนะครับ อืม น้ำด้วยนะครับน้ำด้วย มาดูของช่างกันบ้างนะครับพันสี่ สี่ศูนย์พันสี่ห้าศูนย์พันหกนะครับ โอ้น่าเอาไปไถไร่นะครับแบบนี้ปลูกมันนะครับผม โอ้เบานะครับ ถึงว่าช่างบอกว่าเบามากนะครับผานสี่นี่ เบาจริงนะผมแล้วก็ไถลึกด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีไร่ก่อนเดี๋ยวให้ช่างไปไถให้นะครับรู้แล้วทีนี้ ไถไร่ปลูกมันนะครับไถลึกจะดีกว่าผานสี่นะครับ ไถลึกจะดีกว่า ลื่นจัด โอ้ เอานะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แปลงหนึ่งสองคันเร็วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ โอ้ พันหก